ว้าว เป็นน้ำปั่น ที่เหมาะสำหรับ อุ้ย อันนี้เป็นน้ำแข็งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำปั่นกินนะครับ น้ำปั่นเป็นน้ำปั่น ข้าวโพดโยเกิร์ตนะครับ ข้าวโพดโยเกิร์ต เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปั่นกินสำหรับเทศกาลสงกรานต์กันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีน้ำแข็งนะครับ นี่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็มีวัตถุดิบหลักของเรานี่แหละครับ ข้าวโพด แล้วก็ โยเกิร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่น ข้าวโพดกันก่อน จริงๆแล้วเขาให้ใส่ น้ำแข็งก่อนนะ เพราะว่าน้ำแข็งมันแข็ง เอาไงดีวะ ใส่น้ำแข็งก่อนแล้วกัน เพราะว่า ค่อนข้างจะแข็ง เอาน้ำแข็งปั่นก่อนนะครับ <coughs> นี่เป็นน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อม ผมเทน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความหวาน เดี๋ยวถ้าไม่หวานค่อยมา ใส่เพิ่มนะครับ นี้ข้าวโพดก็ผ่าข้าวโพดเลย เอาเฉพาะเนื้อข้าวโพดนะครับ แกนมันไม่เอา เพราะว่าแกนมันแข็ง ตอนนี้ก็เอาข้าวโพดใส่ลงไป ฟึบ แล้วก็โยเกิร์ตครับ เดี๋ยวขอใส่น้ำนิดนึงนะครับเพราะว่า ดูเหมือนมันจะ แห้งๆยังไงไม่รู้นะครับ นิดเดียวนะครับ ปิดฝาแล้วก็ปั่นได้เลย เอาไปเกียร์2เลยแล้วกัน น้ำแข็งก้อนใหญ่ ไม่แตกนะครับใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่เกิน ดูครับดูสีครับ ว้าวเนียนเลยครับ เนียนไหม เดี๋ยวชิมดูก่อน หวานครับ หวานแล้วก็ รสจะออกไปทาง ข้าวโพดนะครับ สามารถปั่นกินเล่นช่วง สงกรานต์ได้เลยนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้ปั่นกินได้เลยอ่ะ แบบใส่น้ำแข็งแบบแล้วก็ ใส่ข้าวโพด น้ำเชื่อม แล้วก็โยเกิร์ตนะครับ เป็นเครื่องดื่มที่ เหมาะสำหรับสงกรานต์เป็นแน่แท้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะเทลงไปในขวดแก้วนะครับไม่ใช่แก้วสิเป็นภาชนะนะครับ ดูครับดู นี่ครับได้แล้วนะครับอันนี้เป็นน้ำข้าวโพดโยเกิร์ตนะครับข้าวโพดโยเกิร์ตนะครับ นี่เย็นนะครับ เหมาะสำหรับ กินสงกรานต์นะครับสงกรานต์นี้อย่าลืมปั่นน้ำปั่นกินนะครับ โอ้อากาศร้อนๆนะครับ เราก็มาปั่นน้ำปั่นกินนะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ มาเดี๋ยวลอง ชิมดูฝีมือตัวเองดีกว่า เย็นสบาย เย็นแล้วก็ รสชาติ แรกที่สัมผัสนะครับก็คือ กลิ่นของข้าวโพดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรสหวานของ โยเกิร์ตนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลน้ำเชื่อม นะครับมีน้ำเชื่อมผสมกับ เนื้อของ ข้าวโพดนะครับ รสชาติก็ โอเคนะครับทานได้นะครับ แบบว่า ทำทาน ทำให้ เพื่อนๆที่มาเที่ยวสงกรานต์กินนะครับรับรองอร่อยแน่ครับ นี่ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมนูน้ำปั่นข้าวโพดโยเกิร์ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย